อย่าพลาดนะคะ ชาวชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันพบกับนักวิเคราะห์ชั้นนำในรายการนะคะ วัดฝีมือตัวตน ว่าใครเป็นใครฝีมือกันขนาดไหนนะคะ และเราจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในงานวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอร่วมกันในช่วงส่งท้ายปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันนะคะ ที่เบอร์ 0864902823 คุณลงทุนกับเรา เราก็จะลงทุนกับท่านนะคะ ไปเจอกันนะคะ
ครับ
ตลาดก็ไหลมาเอื่อยๆเนาะ
ไหลเป็น
วอลุ่ม 26,000 เอง
ก็ ปกติคลื่นนี้ก็จะลงแบบนี้ครับ
ค่ะ
ไม่มีวอลุ่มนะครับ
อ๋อ
แต่ลงไปเรื่อย
ค่ะ เรื่อย
ลงไปถูกแล้วก็ถูกอีกถูกแล้วก็ถูกอีกจนถอนหายใจ
ค่ะ
คลื่นนี้เป็นคลื่นลงเพื่อซื้อนะครับ
<laughs> คลื่นลงเพื่อซื้อค่ะ
เพื่อซื้อครับที่ผมบอกว่ามันมีอีกคลื่นหนึ่งคือคลื่นสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเท่าไหร่
ค่ะ
แต่รู้ว่า แถวนี้ยัง short นะ gain พอร์ตได้แค่นั้น
อืม ยังขายบนซื้อล่างอยู่
ยัง short <laughs> ยังมีโอกาสได้ส่วนต่างกำไรข้างล่างอยู่
อืม
คือยัง short ใน gain พอร์ตยังพอได้อยู่นะ
ค่ะ
ต้องดูดีๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นแถวหนึ่งอ่ะ short ได้เลยนะ
แถวหนึ่งนะฮะ
แถวหนึ่งใน Morning Brief อ่ะ short ไปเถอะ
อืม ค่ะ
แต่หุ้นแถวสี่เนี่ย BGS อะไรพวกนี้ไม่น่า short ละ
อืม แถวหนึ่งพวก Advanced Intouch เหรอฮะ
แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่
เดี๋ยวดูข้อมูลใน Morning Brief เมื่อเช้าของพี่นิพนธ์นะฮะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ก็แถวหนึ่งคือกลุ่มแบงค์ใช่ไหมคะ หรือว่ากลุ่มสื่อสารคะ
แถวหนึ่งมันก็มีแบงก์มันก็กระจายอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะ
ค่ะ
แถวหนึ่งมันก็จะเป็น เดี๋ยวเปิดไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
ดังต่อไปนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะก็มี
AP Big C BJC B-Land Central IVL LPN Q House SCC
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
Solar Stec TTA แบงก์นี่อยู่แถว3นะฮะ
อ๋อ แบงค์แถวสาม
แถว3ก็พอที่จะซับได้ก็มีอะไรมี BBL BCP
ค่ะ
CK BGS CPN
แถวสามถือว่าแข็งนะ
Home Pro แถว3นี่ไม่ถือว่ายัง short ได้อยู่
อืม อ๋อยัง
คือกำลังเป็นแนวโน้มลงเพิ่งเปลี่ยนเป็นแนวโน้มลง
แนวโน้มลง ค่ะ
ก็เริ่ม short ได้
อืม
นะครับ แต่ Advance อมตะพวกนี้ก็คือว่า BGS CPO DTAC อีตันไทยพวกนี้ก็คือว่าเป็นแนวโน้มลงไปละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้า short ก็ short น้อยๆไอ้ตัวที่เริ่มเปลี่ยนเป็นแนวโน้มลงก็
อืม อืม
short เยอะหน่อยได้นะ short สักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่เราต้องเข้าใจว่ามันลงไปเพื่อซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ลงเท่าไหร่อ่ะก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวมันก็บอกเอง
ค่ะ อืมไม่ต้องรู้
อย่าไปรู้มันว่าลงไปถึงไหนรู้ว่ามันยังลงอยู่
อืม รู้ว่าลงอยู่
<laughs> ยังลงอยู่ แล้วก็
เออ ค่ะ
ตอนขึ้นไปให้ขายก็ แง่งๆไม่อยากขายกันใช่ไหม
อือฮ
ถึงเวลาก็
ึ
คือให้คิดว่าหุ้นเนี่ยมันเป็น sideway อยู่อีกนานมาก
จะมาตายตอนที่มันแดงหนัก
sideway ครั้งก็ประมาณสัก200จุดเนี่ยแล้วก็ขายไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีปัจจัยอะไรที่จะมาพูดให้หุ้นขึ้นวิ่งยาวๆแรงๆหรอก
ค่ะ
เว้นแต่จากนี้ไปอีก2 ปีอาจจะมี
อืม
แต่ช่วงนี้ไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง GDP นะครับเรื่องอเมริกาลิเกที่ยังเล่นโรงใหม่ออกโรงมาใหม่แล้วออกแขกใหม่แล้ว
57 58 ค่ะ เอออเมริกากับไทยก็เหมือนกันนะทั้งเรื่องการเมืองที่เล่นกันอ่าฮะ
มันก็
เรื่องงบประมาณนะคะ
คือให้เรารู้ว่าอ่ะเขาเรื่องมาเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายเขากำลังจะเอาหุ้นลงเรารู้แค่นี้พอแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรต่อนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันก็วนมาเรื่องนี้อีก
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็วนเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่จบไง พอจะเอาลงก็วนมาทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
วงการนี้นะพี่น้อง
ให้เราเข้าใจว่ามันคือแบบนี้แล้วเราอย่าไปจริงจังกับมันมากเรารู้ว่าเอามันสัญญาณทางเทคนิคมันเปิด
อืม ค่ะ
exhaustion gap แล้วมันมาปิดปุ๊บก็ขายเป็นหมัดแรก
ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์ปิดต่ำกว่าเส้น4 วันขายแมตช์2วันนี้RSI ต่ำกว่า50ขายแมตช์3 MACD ตัด
อืม
zero line ในวันศุกร์ใช่ไหมประมาณวันศุกร์จะตัดลงไปเอาเตรียมซื้อ
ค่ะ
การสั่งขายครั้งที่4ก็เตรียมซื้ออย่างเงี้ย
วันค่ะ
ก็ทำอยู่แบบเนี้ย
เอางี้
ใจเย็นๆนิ่งๆ
เอาอย่างนี้ถ้าดูเป็นรายตัวใน most active นะคะพี่นิพนธ์ที่เห็นในกระดานเวลานี้นะคะ
ครับ
นั่นก็คือ SC นะคะโดนกดหลุด 150 เหลือ 149
ผมดูให้นะฮะ เดี๋ยวผมดูให้นะ
ดู most active นิดหนึ่งนะคะ
ผมดู SCB นะว่าจะทำไงกับมันคงเป็น
ค่ะค่ะค่ะ SCB
sample อย่างเดียวแล้วกัน
ค่ะ
ว่าถ้าเรามี SCB เราจะทำยังไง
ค่ะ
SCB เนี่ยก็คือตามเส้นเลยนะฮะ
ค่ะ
SCB ยังลงไม่จบนะฮะก็คือตอนนี้เป็นลงเต็มรูปแบบแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นลง เดี๋ยวดูนะครับ
ค่ะ
RSI ก็ตัดมา2วันจริงๆ SCB ต้องขายตั้งแต่วันศุกร์นะฮะ
อืม
วันนี้ลงมาผมคิดว่า SCB ลงไป 135.5 จุด5
135.5 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ 149 ก็หายไปอีก
ก็อีกถ้าจะเอาก็ short ไปนะฮะแต่ 135 เราก็บอกเอ้ยมันลงอีกสัก
4 บาท 40 บาท 15
10% ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่ถึงด้วยประมาณ 7% อ่ะ short 50% ที่มีอยู่แล้วกันอย่าไป short เยอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่ถ้ามันมี room ลงได้เยอะอีกเนี่ยเราก็น่าทำเดี๋ยวดู InTouch แล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ InTouch ค่ะ InTouch เมื่อกี้บอกรอรับที่ 80 นะคะ
คือผมจะดูได้เฉพาะที่มัน pattern มันชัดนะฮะ
ค่ะค่ะ เอาตัวเล็กตัวน้อยหรอเอาตัวใหญ่ๆพี่
pattern ที่มันชัดเนี่ยเดี๋ยวดู pattern InTouch ก่อนมันก็
เออ
พอดู pattern ได้นะครับ
ค่ะ
มันก็ประมาณสัก InTouch นี่ไม่แน่นะครับอาจจะทำที่ low เดิมนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมทำ low ไว้แล้วยังไม่เขี่ย high ก็มีโอกาสทำ
ค่ะ
new low นะฮะ low เดิมก็71
อืม
บาท 25 ตังค์
71 บาท 25
pattern ยังทำ new low ได้อยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไปแล้วนะครับซื้อแถวๆ75 บาท 50ลงไปเนี่ยก็มีโอกาสทำกำไรแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
มีอีกตัวหนึ่งปตท.
ค่ะ PTT ค่ะ
คุณม่อนชอบ
ค่ะค่ะ
ขายไปแล้ว340แล้วรอซื้อใหม่ใช่ไหม
โอ้โห317แล้วเนาะ
317ก็เป็นเนี่ยมันไม่ไปไหนแล้วฮะ ก็
อืม
ปตท.รอบนี้ ผมดูนิดนึงปตท.ว่ามีโอกาสทำโลไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ยังรับอยู่ข้างบนแพ้นะข้างล่างลงมาแล้วโอเคนะยังลงต่อนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนมากนะฮะ
อืม
ดูที่โลเดิมฮะ308 อย่างน้อย 308อย่างน้อยนะ
308ปตท.ค่ะ
ถ้านี้ถ้าลงก็อย่างน้อยก็ต้อง308ปตท.ก็คือใกล้วัน
ค่ะ
จ่ายของปตท.อาจจะเป็นพรุ่งนี้
<laughs>
308นะ เพราะว่า MACD ตัด zero line แล้วก็ RSI เริ่มใกล้มาเป็น overbought แล้วก็ divergence นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันจ่ายของปตท.เนี่ยซึ่งผมบอกแล้วปตท.มันอยู่ในกลุ่มที่4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ใกล้ซื้อไง
ค่ะ ค่ะ
เราดูหุ้นใกล้ซื้อดีกว่า BGS
โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
ดีไหม ลงมากรุงเทพนะฮะ
BGH
H ก็โอเค
จุกเลย
รอโลเดิมเลย
ค่ะ
120ซื้อ
120
ใกล้แล้วไงใกล้โลเดิมอาจจะทำโลลงไปก็อย่างมากก็112นะฮะ
อีก 6 ค่ะ
แบบนี้คือหุ้นใกล้ซื้อนะฮะเพราะมันลงมาก่อนแล้วสัญญาณมันบอกมันอยู่ในกลุ่มที่4กลุ่มที่
ค่ะ อืม
เราเตรียมที่จะซื้อมันนะ
อืม
แบบเนี้ย นะฮะ
ค่ะแล้วตัวเล็กเมื่อกี้ที่พี่หลุดปากมาคือโซล่าตรอน
ออโซล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะตัวเล็กอ่ะเพราะตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กไหม
โซล่านี่ดูมันไม่ค่อยมีอนาคตนะ
อ๋อเหรอ <laughs> ตายตาย
แต่มันแข็งดีเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันแข็งอยู่ไปว่าเขา
เอองั้นไม่เอาก็เห็น
ไปว่าเขาไปว่าเขาไปว่าเขา
IVL ล่ะฮะที่พี่แนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เขาไม่มีแรงขายแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวโซล่าก่อน รับผิดชอบทุกตัวคุณม่อน
<laughs> ค่ะ
โล5 บาท โล5 บาทนะฮะ
เดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ก็มีโอกาสลงมาโล5 บาทนะฮะ
ก็รอซื้อบริเวณนั้นไหมสำหรับ
รอซื้อนะครับ
แฟนพันธุ์แท้ของเขาอะ
ใช่ก็ ถ้าพวกนี้หลุดเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณขายเหมือน SCB เมื่อวันก่อนนะ
ค่ะ
เนี่ยทำนองนั้นนะ ถาม IVL ใช่ไหม
อืม ค่ะ โซล่า6 บาทลงไปรอ5 บาท
IVL แข็งผิดปกตินะเนี่ย
IVL ลงไป 2% จาก23 ตอนนี้ 21
เนาะ ลงน้อยกว่าปตท.อีกเนาะ
ค่ะ
IVL นี่มันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนะผมให้แบบว่า
เขียวหรือแดงวะเนี่ย
20 บาท 70 ตังค์อ่ะ
เขียวได้ไง
อย่าหลุด
20เท่าไหร่นะฮะ
20 70 เอาเป๊ะๆแล้วเป๊ะๆเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผิดนะฮะเพราะมันต้องดูตามนี้
20 70 นะฮะ ค่ะ
20 บาท 30ห้ามปิดหลุด20 30
20.30
เราจะเห็นว่าไอ้หุ้นที่ขบวนการที่มันทำท่าที่จะดีในอนาคตอ่ะมันจะไม่ลงแรงเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะแบบแข็งกว่าตลาด
ไอตัวแข็งเป๊กเลย GC พี่เอาไงอะ
มันแข็ง อะไรนะครับ
GC ฮะ บอ
PTTGC
ปิโตรเคมีคอลนะคะ
โอ้หุ้นชอบเลย
ถือไปต่อไหมตัวเนี้ย
โอ้ น่าแบบน่าสนใจมากเลย
เทคนิคเป็นไงครับพี่ตอนนี้
เทคนิคมันยัง bull อยู่เลยนะ
มีการเขี่ย900หุ้นเองทำไฮ
มันแบบแข็งมากอ่ะเป็นหุ้นที่ต้องทยอยสะสมนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับยังอยู่ในโน้มขึ้นอยู่นะอย่าบอกว่าจะไม่ลงนะมันเล่นยากเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
หุ้นที่เราชอบมันก็ไม่ลง
ค่ะ
มันไม่ลงมาให้เราซื้อมันยังไม่มีสัญญาณขายเลยนะ
เออ ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้มันต่ำกว่าปิดต่ำกว่า7350นะ
อืมอืม
ค่อยขายแล้วกัน
7350
ปิดต่ำกว่า7350ก็ short ลงมารับแถว70นะ
ค่ะ
ไม่ซีเรียสตัวนี้ไม่ซีเรียสเลยลง volume ไม่ออกด้วย
อ๋อ แข็งแข็งมาก
แต่ดีไม่ดีเดี๋ยวก็มีคนบางคนเขาก็อาจจะขนมา short ก็ได้เราไม่รู้หรอก
เออกลัว short มันเจอ short อีกนะตัวเนี้ย
short ลงยากหุ้นตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นสะสมหุ้นแล้ว
อ่า ค่ะ
มันเป็น accumulate ละนะ
อืมอืม
ก็อย่าไปให้ซีเรียสอะไรกับมันมากดู future แล้วกัน
ค่ะค่ะ เชิญค่ะ
ไม่มีหูรูดเลย คือ short ใหญ่มันอยู่ที่ผมบอกว่า
940 โอ้โห 936เลยเหรอ
984.1 อ่ะนะฮะไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็น short ใหญ่นะฮะ คราวนี้ short ที่2วันนี้ก็คือตอนมันหลุด
อืม
950 เนี่ยจุดหนึ่งเนี่ย มันก็เป็น short ละแต่ตรงเนี้ย จะลงไปได้ที่ประมาณนะครับ920นะฮะ920แต่แถวนี้ผมไม่แนะนำ short นะฮะต้องรอเด้งก่อนพรุ่งนี้อาจจะเด้งให้ short นะฮะ
อืม
เป็นเด้ง short นะฮะขา long stop loss ฮะ
อืมเด้ง short
ใครไม่ stop loss ก็เรื่องของคุณ
อืมเมื่อเช้า follow short มา
ก็ไม่เป็นไรก็ได้ทุกคน
เท่าไหร่ 950เออเออ 950
ก็ได้ทุกคน ก็เป็น short ถ้าใครต้องเสี่ยงว่าอ้าวมันยังไม่ปิดต่ำกว่า 950.1 ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
คุณก็ต้องเสี่ยงเข้าไป bet ลงไปเพราะมันหลุดใช่ไหม
อืมอร่อยเลย จ้ะ
เบี่ยง short ไป 948 947 ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ พอตอนเย็นมันหลุดเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้มันหลุดละ
หลุดละค่ะ
ก็ถือว่าหลุดละหลุดเท่านี้ไม่มีเลยนะถ้าดู
ค่ะ
ในแง่ของแนวรับจริงๆของตัว Z เนี่ยนะ
ค่ะ
แนวที่อยู่ใกล้ต่อไปเนี่ยนะฮะผมดูให้ทีละแนวเลยนะครับ
ค่ะ
930.4 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น888เลย
ค่ะ
930.4 แล้วก็มี899อยู่นิดนึงแล้วก็ 888เลย
อืม ค่ะ
แสดงว่า ขา long ต้อง stop loss
อืมอืม
เพราะว่าจากตรงนี้มันฟืดยาวเลย
ค่ะ
นะครับมันจะลงยาวเลยพอหลุด930แล้วมันจะ988เลยยาวมาก
อื
ก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะฮะ
ม โอ้โห
ใคร long มาก็ stop loss แล้วพรุ่งนี้รอเด้ง short นะฮะก็จะได้คืนที่ long มาเอง
อืมอืม
เพราะผมเห็นได้ยินหลายเจ้าเขาแนะนำ long ใช่ไหมฮะ
อืม
มีเราแนะนำเด้ง short นะฮะ
ค่ะของพี่เด้ง short แต่บางเจ้าก็
ผมเด้ง short อย่างเดียวเด้ง short ตรงไหนแล้วมันไม่มีใครรู้อะมันต้องระหว่างวัน
อ่า อ่า
นะครับ
ค่ะ
มันต้อง มันเป็นอยู่ในข้อที่3จิตวิทยาการลงทุนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมันใจมันไม่เท่ากันเนี่ย
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับบางคนเขาก็กล้าทำบางคนก็ไม่กล้าทำ
ค่ะ
เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ที่เราแนะนำก็คือ 984.1 อ่ะ short ได้เป็น short ใหญ่ก็มีลูกค้าเรา short ตามนะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มีไม่กี่คนที่ถือไว้
ค่ะ
เพราะมันก็เหวี่ยงขึ้นไปเหวี่ยงไปจนกระทั่งเอาไม่อยู่ไง
อืม
เอาไม่อยู่ก็ปิดไปบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ได้อะไรนี่คือ future
ค่ะ
คือมันต้องเป็นตัวบุคคลลูกค้าคนนั้นคนเล่นคนนั้นเองต้องแบบว่าต้อง
นิสัยคนนั้นเลย
นิสัยคนนั้นเลยคือคุณต้องเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรฮะพอมันบอกว่าหลุด
ใจ
984.1 เนี่ยคุณยังไงคุณก็ต้อง short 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 แล้วคุณต้องทนน่ะ
ค่ะไป
เราดู stop loss 890 มันก็ขึ้นไปไม่ถึง
8
8990 ถูกไหมครับมันขึ้นไปแค่ 987 เพราะนั้นคุณอาจจะ short 80 มันเด้งขึ้นไป 987 แล้วคุณถือว่านี่คุณได้ไหมฮะ
ค่ะ
ในตามทฤษฎีที่เราสอนก็คือแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่มันไม่ใช่ว่า short ฟืดแล้วลงเนี่ยมันเป็นขึ้น 5 4 เนี่ยมันจะค่อยๆลงมันไม่ลงแรงเหมือนตอนขึ้น
อืมอืม
A แล้วนะฮะ
แต่จะต้องทนเนาะ
มันต้องทน
ถึงได้กินเยอะๆอย่างเงี้ย
แล้วถามว่าคนที่เก่งทฤษฎีเก่งพวกนี้แต่ทนน่ะ
ปฏิบัติลำบาก
อาจจะมีประสบการณ์เนี่ยมาเท่าๆกันแต่ความทน คือเรื่องสุดท้ายคือจิตวิทยาการลงทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
แต่ถ้าใครอดทนและเชื่อมั่นเนี่ยในทฤษฎีในเชื่อมั่นในทฤษฎี stop loss เนี่ยนะฮะ คือ stop loss มันเป็นจุดที่กำหนดไปแล้วอะว่า
ค่ะ
984.1 เนี่ยมันเป็นจุด stop loss ซึ่งตรงนั้นเนี่ยใครลองมาต้อง stop loss ใครยังนั่นก็ต้อง short ไปมันเขาเรียก short ใหญ่
ค่ะ
แต่แต่ละคลื่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันเป็นความเร็วที่ลงมันไม่เหมือนกันอันนี้มันจะค่อยๆลงถูกไหมครับ3
อืม ค่ะ
วันถึงมันนี้แต่ได้ไหมฮะ
ได้
แต่ได้ไงแต่ถามว่าทุกคนเหมือนกันไหม ทุกคนรู้เหมือนกันไปนั่งเรียนน่ะ400 คนเนี่ยที่ไปเรียนกับผมใช่ไหมครับเรียนทฤษฎีแล้วรู้เหมือนกันว่าตรงนี้ต้อง 984.1 ต้องทำ กี่คนทำได้อะเห็นไหมครับ มันก็วิ่งกลับไปจุดที่3หมดเลยคือในทฤษฎีตอนที่3เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ว่าความสำเร็จของการลงทุนของนักลงทุนฟิวเจอร์แต่ละคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่รายตัวบุคคล
อ้าว
มันไม่ได้อยู่ที่ recommend มันไม่ใช่อยู่ที่ไม่รู้เทคนิค
ค่ะ
มันอยู่ที่คนนั้นน่ะ
นิสัยค่ะ
ใช่ไหมครับ
คือบางคนน่ะเทคนิคทั้งโลกมันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมรู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าอารมณ์และการตัดสินใจใช่
เราพูดถึงนี้นะคุณมั่นใช่ไหมที่ตามทฤษฎีที่เราบอกซึ่งเราก็เปิดด้วยว่าตรงเนี้ย9ไป
ใช่
4.1 เนี่ยเป็น short ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ใช่ไง แต่ผมถามแล้วใครได้มั้งที่ไปนั่งเรียน400คนเนี่ยช่วยกลับมาที่คุณม่อนเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ว่าใครตาม ว่าที่มันหลุดมันเป็นไปตามทฤษฎีที่ผมสอนจริงหรือเปล่าคือทฤษฎีของ stop loss ถ้าจริงแล้วใครมั่งที่ได้
ค่ะ
เข้ามาในเว็บใน Facebook คุณม่อนเลย
อืม
และคนเนี้ยรับจ้างเล่นให้คนอื่นได้เลย
ค่ะ
มีอาชีพใหม่เลยรับจ้างเล่นฟิวเจอร์
<laughs>
<laughs> ถ้าเขาได้นะแล้วเขาเอาหลักฐานมาให้ดูเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ปิดนะคุณจ้างเขาเล่นเลย
ค่ะ
เพราะคนเนี้ยทำได้
อืม
คนที่มีวินัยแล้วทำได้แล้วเล่นแล้วเราสามารถทำ future ได้
ค่ะ
ใครมีนะ ใครทำได้นะครับแล้วยิ่งทำ short ใหญ่เอาพอร์ตมาให้ดูด้วยพอร์ตของคุณเนี่ย short ได้100สัญญาคุณทำไป50จริงๆนะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งตามที่ผมบอกนะ
อืม
คุณเปิดมาเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้าผมจะหาให้ไปเทรดกับคุณ แสดงว่าคุณทำได้
<laughs> ค่ะค่ะได้
แล้วคุณทำให้ผมดูสัก2 ครั้ง3 ครั้งนะ
โอ้โหเล่นเลยนะ
แสดงว่าใช่เลยคุณเป็นต่อไปคุณรวยมาก
อ่ะ พี่ดู future ก็คือพรุ่งนี้ก็รอเด้ง short นะ
เด้ง short ฮะ
แล้วทองล่ะฮะ
ทองคำก็เด้ง
ค่ะ
short นะ
โอ้ยพี่นิพนธ์มองทางลงอย่างเดียว
13 13 1344 1356เนี่ยไม่ผ่าน นะครับแล้ว short มาแถว1340นะฮะก็ยังไปเด้ง short อยู่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าดูอีกวันหนึ่งถ้าพรุ่งนี้มันไม่ลงแล้วนะอันนี้ต้อง stop loss ไปก่อนแล้วคือต้องหยุดไปก่อนไม่ถึงว่าปิด
อือฮึ ค่ะ
position ไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่าแสดงว่ามันรออะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมันอาจจะวิ่งสวนขึ้นไป ที่แถว1356 20 เหรียญได้
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าจะลงอ่ะมันต้องลงละ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ short เหมือนกันเนาะ
เป็น short
พี่นิพนธ์
มีโอกาส short มีโอกาสได้เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์มันอยู่ข้างล่างล่างสุดเลยอ่ะ
ค่ะ
ตรง 80.1 เนี่ยจุด109เนี่ยนะ มันพร้อมที่จะนะค่าเงินดอลลาร์พร้อมที่จะแข็งนะ พร้อมที่จะแข็งแรงๆนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้คน short ทองไว้คืนนี้ก็อาจจะเฮ
อืม
อาจจะเฮคืนนี้นะครับ 4 ทุ่มได้แล้ว20 เหรียญ
เอางี้ก่อนถึง4 ทุ่มพี่ให้ short ที่บริเวณไหน
ก็มันต้องเด้ง short แถวนี้มันก็ต้องเสี่ยง short เป็น bet short เป็น bet short
ตอนนี้เลยใช่ไหมตอนนี้เลย อ๋อค่ะ
เป็น bet short อ่ะ
bet short นะฮะ
stop loss ก็เป็น1356
อืม
1360ไปเลยก็ได้ stop loss ใกล้ๆหน่อย
1360นะฮะ
ใช่
stop loss นะฮะสำหรับท่านที่เล่นขาทองยังถึง4 ทุ่มคืนนี้นะคะ
อ่าฮะ
<laughs> พี่ สงสัยอะดูตัวนี้ให้หน่อยได้ป่ะ
ตรงไหนครับ
CPN น่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้42
CP
บาทมันปิด44 บาทอะบวก2 บาทอะ
มันไม่ยอมไง
บ้าเลยเมื่อกี้มันเทรดกัน42 บาท
อ๋อ ตัวนี้นะเนี่ย
ปิดโยนให้เลย2 บาทอะพี่
มันก็สร้างปริศนาอีก
มันเป็นอะไรเทคนิคดูให้หน่อยสิ
จริงๆที่ถ้ามันขึ้นไปรอบนี้นะแล้วมันไป ผมพูดถึงเทคนิคมานะ
ค่ะ
คือถ้ามันไม่สร้างปริศนานะรอบนี้มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปปิด4975นะ
บ้าเลย
มันจะเป็นรูปแบบกลับตัวที่สวยมากเลย
โอ้โห CPN คุณผู้ชม
ซึ่งมันสามารถขึ้นไป 60ได้เลยแต่พอมันทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันจะต้องขึ้นไปที่50อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
จากตรงเนี้ย1 2 3 4 5ครบ ทำ A B C นะฮะ
ค่ะ
ผมสรุปว่ามันทำตอนนี้มันทำไหล่ขวาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวผมดูหัวก่อนนะฮะหัวไม่มีวอลลุ่มนะฮะ
CPN เมื่อกี้แนะนำไป42 บาทคุณผู้ชมพอปิดตลาดปังให้44 บาทเลย โอ้โหมันมีเรื่องอะไรของมันนะ
มันไม่มีอะไรฮะ
แท่งเขียวยาวมันเริ่มมาเทิมเลย
คือทางเทคนิคเนี่ยมันจะไปไงคือหุ้นตัวนี้มันจะไป
อ๋อ ไม่มันบวกนาทีสุดท้าย2 บาทอ่ะ
ก็คิวเดอร์ผิดหรือเปล่า
งงอ่ะ
นาทีสุดท้าย
คุณผู้ชมไปดูเลยตอนเนี้ย มันทำให้2 บาทเมื่อกี้เด็กแนวให้มา42มันมีข่าวอะไรเดี๋ยวตามพรุ่งนี้เลย
ก็มีข่าวพรุ่งนี้เราก็โยน
<laughs> ไม่รู้นี่ดูเทคนิคให้เลยเอาไงพี่
เทคนิคมันดู
มีคนซื้อไป2 ล้านหุ้นน่ะ
ไม่ได้หรอก มันก็ปรับฐานเหมือนเซตแหละนะฮะมันปรับฐานแข็งเซต มันก็ปิดเหนือเส้น10 วันของมันอยู่นะฮะ
แต่มันเด้งเดเดมาแท่งสุดท้ายเลยอ่ะ
มันยังไม่สั่งขาย คือวันนี้หุ้นทุกตัว RSI จะสั่งขายหมดเลยนะครับแต่ตัวเนี้ย มันหักขึ้นเลยนะฮะ
มันซื้อเมื่อกี้2 ล้านหุ้นนะฮะ
ใช่
ซื้อเมื่อกี้เนี่ย คุณผู้ชมตามกันไป
มันไม่หลุดนะฮะเมื่อเช้ามันไม่หลุดนะฮะ RSI มันไม่หลุดนะฮะมันไม่หลุด50
เด็กดาวเดี๋ยวเรียกมาคุยใหม่พรุ่งนี้
เพราะคงมีข่าวเลยนะครับ
<laughs> มีพรุ่งนี้ตามกันเลยงงเหมือนกันเนี่ย
มีต้องมีอินไซต์อยู่แล้วแหละมีข่าวเรื่องอะไรแต่เรารู้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับ CPN นะคุณผู้ชมตามกันเลย
ถ้าข่าวยังไม่ออกก็ถือไว้ ถ้ามีข่าวก็โยนไป
โอ้โห
ระหว่างวันก็ต้องทนเอาเหมือนเราเล่นเรื่อง Take Over Bay ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่นี่มันแท่งยาวๆอย่างเงี้ยพี่
พอมีข่าวก็มีข่าวใช่ไหมอ่ะก็ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ค่ะ
คือเซ็ตเนี่ยเราต้องบอกว่ามันลงเพื่อที่จะลงไปซื้อสะสม
โอ้โหเป็นหุ้นเศรษฐีภายในพริบตากระพริบปั๊บเด้งเลย
มันไม่ใช่การลงเพื่อที่ต้องขายหุ้นทิ้งไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เขาไม่จำเป็นต้องลงแล้วนะเขาก็สามารถฝืนขึ้นไปก่อนก็ได้ นะครับแล้วพอหุ้นวิ่งขึ้นตามก็ค่อยไปขายก็ได้
โอ้โหเหตุการณ์ขึ้นต่อหน้าต่อตาในรายการเราสดๆนะคะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยนะคะ โอ้
ถ้าเป็นเจ้านี้แนะนำก็มีข่าวข้างในอยู่แล้วนะ
โหสุดยอดเลยนะใครคว้าของแกไปได้เมื่อกี้41 บาท
ก็มันก็จะเป็นลีลายืดเยื้อนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
ลีลายืดเยื้อแต่ผมคิดว่า
หุ้นเซ็นทรัลพัฒนานะห้างเซ็นทรัลนะ
ไม่ต้องพูดถึงเหตุผลนะเพราะว่าเขาก็ยังสร้างอยู่ไม่เลิกอ่ะ
ค่ะ
ยังสร้างอีกเยอะทั้งระยองทั้งบางใหญ่ทั้งมาเลเซียทั้งอะไรเต็มไปหมดนะฮะ
แต่เทคนิคเมื่อกี้มันอะไรอ่ะพี่นิพนธ์เทคนิคอ่ะ
ผมไม่มีเทคนิคเลยนะครับมันเป็นข่าวฮะมันมีข่าวเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง
มันผิดปกติไหมฮะ มันแท่งโด่ขึ้นมาเลย
ที่รู้มาก่อนนะฮะแล้วก็ พอรู้บางก็ซื้อเข้าไปพร้อมๆกัน
ไม่พอไม้เดียว 2 ล้านนี่แหละ
ถูกไหมครับ ก็ซื้อเข้าไปคนอื่นก็ตามเข้าไปด้วย คนที่รู้ข่าวก็ซื้อเข้าไปด้วย
อ๋อ โอ้โห2 ล้านหุ้น
ก็สรุปว่าพรุ่งนี้ถ้ามันมีข่าวออกมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ท่านพัฒนาเซ็นทรัลห้างอ่ะ
เราก็ขายอ่ะ ครับแล้วถ้าข่าวยังไม่ออกเราก็ถือไว้เราดูกลยุทธ์ดีกว่าคุณม่อนว่ากลยุทธ์เราต้องทำอะไรยังไง
ค่ะเชิญค่ะ
เราจะไม่สนใจว่าข่าวอะไร เรารู้ว่าถ้าพรุ่งนี้เซ็นทรัลพัฒนาลงหน้าหนึ่งนะเราขาย
ค่ะ เอา
แต่ถ้ายังไม่มีข่าวเราถือ
ราคาเขา60 บาทนะพี่ ราคาเขาจะไปขายได้ไงล่ะพื้นฐาน
พิธาทุกสิทธิ์ใช่ไหม ว่ากันไปนะครับ
อ่ะ
อย่าซีเรียสนะครับ
ได้ค่ะพี่ตลาดปิดแล้วพรุ่งนี้เอาไงคะ
แล้วลงทุนก็ ใจเย็นๆก็
ตลาดปิดแล้ว
มันยังสั่งขายอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ34 จุด
ขายอยู่ให้มันสั่งซื้อเดี๋ยวจะบอกนะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้
มันยังขายอยู่เราก็ ยังไม่ต้องรีบซื้อนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่รอบนี้ลงไปแล้วก็คงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว นะครับให้มันขึ้นสักทีนะครับ
ทุกท่านเก็บเงินซื้อหุ้นกันนะคะรอบนี้
เตรียมตัวเลย
ค่ะค่ะได้โอเค
ใครเงินไปฝากแบงค์ไว้ยังไม่โอนเข้ามาในพอร์ตยังไม่ได้เตรียมอะไรนะเตรียมเลยเตรียมตัว
ค่ะ พี่นิพนธ์ได้เตรียมเงินซื้อหุ้นค่ะ
เตรียมเงินซื้อ ใครอยากซื้อเฉลี่ยอะไรทำการบ้านเลยมีเวลา 3-4 วันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้าไปซื้อเลยนะแต่ อย่าคิดว่าซื้อแล้วมันได้เยอะนะ
ค่ะ
สัก 10% 15% ในหุ้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่าไปเสี่ยงกับหุ้นร้อนๆมากนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะพี่
ครับโอเคนะครับคุณม่อน
จ้ะเพลินเลยเนี่ยกับพี่นิพนธ์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในรอบนี้บางโบรกบาง
ครับ